สวัสดีนะครับท่านผู้ชม จะพามาดูเปตอง รุ่นทั่วไปที่สนามนครรังสิตนะครับ ทีมกมสี่ กับทีมไรไม่รู้น่าจะราชมงคลมาจากทางของห้าครับ จะให้ดูทีมชาติไทยปัจจุบันกับว่าที่ทีมชาติเล่นคู่กัน ทีสุโขทัยคู่กับน้องโอมครับ เพิ่งเริ่ม ประเภททั่วไปนี่เขาแม่นด้วยกันทั้งคู่นะครับ <laughs> จังหวะใครหลุดก็คนนั้นโดน <laughs> ลูกตีนี้ถือว่าไกลนะครับ อ้าวตอนนี้เปลี่ยนนะให้น้องโอมเข้าอุ๊ยเข้าดีด้วย อ๋อไม่ใช่น้องทีหมดแล้ว คนตีไล่ออก ไม่ดูครับ ปักโอ้ยแม่นตีรถเปล่าครับไม่ได้แต้มแกนดอกโอเพ่นเขาไม่เสียแต้มนะอันนี้เพิ่งเริ่มศูนย์ศูนย์อยู่ เดี๋ยวดูดูทางหน้าแก่นนะครับว่าจะเป็นจังใด เดี๋ยวจะให้ดูทางหน้า น้องโอมจะตีก่อนแล้ว ปังโอ้ข้ามหัวนิดเดียวตรงอยู่ แดด ซึมพลแดด <laughs> มันตีตีแบบขยายโซนนะครับไม่ตายตอนนี้ลูกเสียเปรียบครับทีมกมสี่ ปัก น้องตีเข้าเด้งสนามสนามเข้ายากนะครับ จัก จะดูวิธีเขาดึงลูกนะครับสนามแห้งว่าเขาดึงลูกยังไงมันถึง อยู่ไม่ไม่กระเด็นกระดอนมากยังลูกเมื่อเมื่อสักครู่โดนหินชัดๆปัง ดู น้องทีจะเข้าอีกลูกหนึ่งลูกเสียเปรียบเยอะแล้วครับตอนนี้ เขาเข้าปั่นดึงลูกอยู่ ตีครับปั้งแน่นเหมือนกันลูกนี้ออกแล้ว ที่ลูกนี้ออก
หาแต่ตีเบาๆลูกแรก
ลูกลูกนี้ออกแล้วนะ
ว่ามันจะสไลด์ให้แล้วทีไม่เข้าหน้าเป้าเลยเป้า
น้องโอมเข้ามา
เอ๊ะ
อันนี้
เป็นไง
เขามีอะไรครับตอนนี้ มีอะไรสองลูกนะ
เยี่ยม
ตั้งโอ้นี่อันนี้มือมือลอง ยังไม่แน่นะครับ ว่าใครจะได้แต้ม อ้าวสองเลยสองหรือสามไม่รู้ เดี๋ยวดูเขาขึ้นแต้มก็รู้ ว่าเขากี่แต้ม
เล่นนะ
เล่น
ซ้อมทุกวันอ่ะ
ดูด้านด้านหลังครับ ดูลูกตี ฟัง เต็มเม็ดเหมือนกัน ทีครับปั๊บ ดึงลูก เดินไม่ถึงโคตรดี อือหือ เดี๋ยวดูน้องโอมตีครับ บังเต็มเม็ด ตอนนี้ลูกได้เปรียบหนึ่งลูกนะฝั่งกมสี่ ตรงเต็มเลย น้องโอมตีเต็มมาก เข้าลูกนี้ดึงลูก ตั้งจอดด้วยครับ เหมือนจะได้สองแล้ว ไม่มีลูกให้ตีเขาจะเข้าเก็บแต้ม อ่าเป็นสามเขาไม่ขึ้นแต้มอันนี้ทีมอะไรครับเนี่ย ทีมน้อง
ไอสวิตโฮม
วัสวิตโฮมเหรอ
ต้องรอ ผมจำไม่ได้เขาใช้ชื่อทีมอะไรแต่น่าจะสวิตโฮม
ล่ะ
เดี๋ยวเราถามพี่เขาก่อน
ดูต่อครับ เอาแล้วปล่อยลูกออกมาแล้ว ไม่รู้แต้มเท่าไหร่น้องเขาไม่ขึ้นแต้ม <laughs> ใช้วิชาจับ ให้ดูน้องอมตี ตั้งตีแน่นดีมากลูกบอลออกแล้วครับ ตีแบบ อยู่กับที่ ดูอีกลูกครับโอ้ยนี่ก็แน่นครับแน่นทั้งคู่ครับมือตี สุดยอดสองลูกนี้ออกครับ
เขาใช้ชื่อทีมอะไรพี่
หืม
ใช้ชื่อทีมอะไร
วีโน
สวิตโฮมในเจ้านี้ตีของห้าจำได้แม่นแม่น เขี่ยพวกตะหมีตกรอบ <laughs> แต่มือเข้าเขาเปลี่ยนนี่ <laughs> ดูโลกเขาเข้า ดูตี ตรงหน้าตรงดิ่ง
เฮ้ยเพื่อน
ดูมือลองตีตามนะครับ
โอ้ยเยอะลืมไปว่าเปลี่ยนลูกมาเล่นใหม่
<laughs> ดูมือตามนะครับ
เอ๊ะ
ก็ตาย
ลืมไปว่าลูกพี่แม็กมาเล่น
นี่ได้อะไรพี่
ได้เดิมหนึ่งน้ำหนักมันหกเก้าไง
ดูน้องทีเข้าครับ ลูกกระเด็นไม่ถึงฟุตเนี่ยขนาดแข็งแข็ง ตีถูก บั้ง
ใครเดี๋ยวเดี๋ยว
ดูต่อครับ โอ้โหไล่เลย ลูกได้เปรียบ เพราะว่าเขาจะบีบให้อีกฝ่ายหนึ่งเข้ากะตีเพื่อจอดด้วยแต่โดนน่าจะ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะโดน นี่ก็หนีลูกจอดเหมือนกันครับ <laughs> เห็นนะเขาเข้าไปตอนเขาไม่จำเป็นเอาติดแก่นก็หนีลูกตีจอด
ไม่ไว้ข้างหน้า ไว้อยู่หน้าเป้าเผื่อเป้าออก
อ่าดูนะครับน้องโอมจะตี
ฮะ ปีดไง ไอ้เหี้ยยังไม่มีใครเป่านกหวีดเลยปีดอีกแก
เนี่ย เนี่ยอนาคตทีมชาติอีกคนนะครับเนี่ย
สองสอง
แม่นมากอ่ะ
เท่าไหร่ห้าเท่า
ห้าเท่าอะคะแนนตรงนี้เขาไม่ขึ้นแต้มอะ สูสีสูสี
โอ้
คงจะได้ดูด้านเดียวครับเพราะว่าด้านนู้นสนามชนกันมันเดินไปเดี๋ยวเขาลำบากสนามโน้นกัน ดูจากด้านหลังไปน้องทีเข้า ฟาดอีกลูกหนึ่งครับบัง ตาย
เหี้ยเฮ้ยเปลี่ยนลูกกลับเว้ยพี่แบ๊ก อืมทีมถูกว่า
เสียเปรียบลูกแล้วหนึ่งลูกนะครับสวิตโฮม นน โอ้ห่างมาก ส่วนสวย กลัวตีจอด จึงอ่าตีเข้าไป
เข้าวะ
ฟ้าแดดร้อนทะลุล่มเลยอ่ะ อะไรจะผ่านนั้น โอ้ตอนนี้ไล่แล้วครับ ไล่แล้วไล่แล้ว นี่ก็เปลี่ยนครับ ดูการปล่อยมือ อืม <laughs> ตอนนี้เหรียญหนึ่งกับสองนะครับ ได้เปรียบลูกสองลูกกับบวกอีกหนึ่งในสนามเท่ากับสามเนี่ย
โลเปลี่ยน โลเปลี่ยนน้อย ตีถูกแล้วอ่ะ ฮะ เออตีถูกแล้วอ่ะ
โอ้ไม่ตายด้วยครับ แบบนี้เข้าเจ็บแต้มอย่างเดียว สอง เขาเจ็บแต้มสามจะนำเป็นแปดต่อห้านะครับทีมกมสี่ มีทีมชาติกับว่าที่ทีมชาติแน่ๆน้องอม ไงก็ถึง ตีขึ้นมา
ไม่มีแต้ม ตีไม่โดนเลย โดนคุกคิกคุกคิกก็เต็มลูกเลย เอาไป ตีโดนที่อะไรตะวันบอกไป
โดนต่อครับ
โอ้ตีโดน ใครมาเจมเลย ฮะ เจมเลย ไม่ใช่ตะวันก็บอกว่า
ตั้ง เต็มเม็ด
ตีตกเป็น แล้วหมูกรอบ ก็เลยตีให้พี่ตี
ทีมสวิตโฮมจะตีไล่ครับโอ้ยตีหลุด พอได้หลุดหลุดเป็น โซ่แล้วสองลูกซ้อนแล้วครับ คะแนนตอนนี้แปดต่อห้า
เออพี่แม็กไปตีไม่ตีไม่ถูกตอนแรกตอนแรกดีอยู่
มือลอง ตีตามได้
คือแม็กก็หนักว่า ตอนแรกก็ถูกตอนหลังก็ถูก
แรกเปิดมายังโหดเลยติดมั่ง
ไม่เลยตอนหลัง
โอ้หย่อนสวยแต่ไม่ตายครับลุง ไปตองหัวนี้น่าจะเจมแล้วถ้าดูลูกในมือที่เหลือพอเจมด้วย
เข้าก็ได้นะเดี๋ยวเข้าเปลี่ยน พี่เองอะโทษที เกมนี้ไปตองหน้าล็อก
เข้าดีด้วย
นี่นี่นี่
ถ้าตีจอดนี้คือเจมทันทีครับไปตองไม่จอดก็น่าจะเจมมั้งครับขอให้โดน
พี่
ทีมนี้ยังไม่มาแข่งเลยนะไม่รู้ไปไหน
อ้าวเข้าเกม เหลือลูกพอพอดีเลย แปดเป็นเก้า สิบสิบเอ็ดอีกสองลูกเกมครับเปตองน่าจะเกมที่หัวนี้ครับ
นู่นไง
เนี่ย ดูดาวลงครับ ฝีมือระดับโปรไปแล้ว ปัง เกม เป็นว่าทีมกมสี่ชนะทีมสวิตโฮมไปก่อนนะครับ
จะรู้ใช่ไหมเขาถูก